สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับผม Bonus The Boss อีกแล้วนะครับ เย้ คือตัวผมเนี่ย ผมเคยเรียนโรงเรียนมาทั้งหมด สาม แบบ สาม ประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐบาล หรือที่เราเรียกกันว่าโรงเรียนวัดนะครับ แล้วก็ แล้วก็โรงเรียนสองภาษาหรือว่าโรงเรียน อี พี นะครับ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงเรียนอินเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเกรดแปด หรือว่าถ้าเทียบเป็นโรงเรียนไทยก็คือมหนึ่งนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนผมอ่ะเขายังปิดเทอมอยู่ครับ ซึ่งจะเปิดอีกทีเนี่ยก็ประมาณปลายปลายสิงหานู่นเลยครับ ซึ่งโรงเรียนที่ผมเรียนมาทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ แต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันไป ซึ่งโรงเรียนวัดเนี่ยเรียนฟรี อาหารกลางวันฟรี สมุดหนังสือฟรี ซึ่งโรงเรียนวัดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเทอมนะครับ ก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปที่เพื่อนๆเรียนกันเลยครับ แล้วก็พอมาโรงเรียนสองภาษาก็มีสองเทอมเหมือนกัน แต่ว่าพอมาเรียนสองภาษาเนี่ยต้องจ่ายค่าเทอมครับ เทอมละก็ตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ต่อเทอม ปีหนึ่งเนี่ยมีเอ่อสองเทอมนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ตกประมาณ ห้าหมื่น ต่อปี แล้วก็ค่าเทอมเนี่ยมันก็รวมพวกค่าอาหารกลางวัน ค่าสมุดหนังสือด้วยครับ แล้วก็โรงเรียนสองภาษาเนี่ยเขาก็จะมีเบรกหรือว่าเป็นอาหารว่าง ให้นักเรียนเนี่ยรับประทานด้วยหนึ่งเบรกนะครับ ตอนบ่ายหลังอาหารกลางวันประมาณสักบ่ายสองโมงครับ พักเบรกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเอ่อสิบถึงสิบห้านาที แล้วก็พอเบรกเสร็จเนี่ยก็คือเข้าห้องมาเรียนต่อ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงเรียนอินเตอร์นั่นเอง ซึ่งโรงเรียนนานาชาติที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม เทอมนะครับ เทอมหนึ่งเนี่ยมันก็จะตกประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ก็จะมีพวกค่าอาหารกลางวัน แล้วก็ค่าหนังสือด้วยครับ แล้วก็จะมีเบรกหนึ่งมื้อ แต่ว่าจะเป็นเบรกเช้านะครับ ก็คือสองภาษาเนี่ยจะเป็นเบรกบ่าย แต่ว่านานาชาติเนี่ยจะเป็นเบรกตอนเช้า ก็จะเบรกตั้งแต่ สิบโมงถึง สิบโมงยี่สิบ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็หนังสือที่ผมเรียนเนี่ยจะใช้หลักสูตรของ Cambridge อย่างโรงเรียนวัดนี่นะครับ ตอนเช้าเนี่ยพอเราไปถึงนักเรียนทุกคนเขาก็จะต้องเหมือนทำเวรเขตพื้นที่ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีเขตพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไป อย่างห้องผมเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่เขตพื้นที่ของห้องผมเนี่ยเป็นบริเวณสนาม แต่ถ้าห้องไหนที่โชคร้ายนะครับ ก็จะต้องไปขัดห้องน้ำไปขัดส้วม ซึ่งผมก็ลองคิดดูแล้ว อืม ตรงนี้มันก็ควรที่จะเป็นหน้าที่ของแม่บ้าน หรือไม่ก็ภารโรงหรือเปล่า แล้วอย่างโรงเรียนวัดนี่นะครับ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเพื่อนๆนึกภาพตามผมนะครับ มันก็จะเป็นส้วมนั่งยองๆ
ส้วมที่เป็นแบบว่าชักโครกเหมือนบ้านเราทั่วๆไปเนี่ยก็คือไม่มีนะครับเป็นแบบว่าส้วมนั่งยองๆแบบสมัยก่อนโบราณโบราณที่แบบเป็นยุคที่แบบต้องตักน้ำราดนะครับเพื่อนๆนึกออกไหม
อ๋อพอมันเป็นแบบว่าตักราดใช่ไหมครับ อย่างบางคนเขาเข้าไปทำธุระส่วนตัวในนั้นไป number one number two แล้วพอเสร็จธุระแล้ว
มันก็มีหลายกรณีไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ไหลบ้างขี้เกียจบ้างหรือว่าลืมบ้าง หรือไม่ก็แบบรีบจะไปเรียนบ้างแล้วพอคนต่อไปมาเข้าก็จะแบบ ตาค้างไปเลยเมื่อเห็นสิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ในในส้วมนะครับ
แล้วกว่าจะหมดวันตั้งแต่ตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนเย็น แล้วก็ตอนกลางคืน พอถึงวันใหม่ เวรเขตพื้นที่ที่จะต้องรับผิดชอบลงมาทำ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พอมาเป็นโรงเรียนสองภาษาเนี่ย ห้องน้ำเขาก็จะดีขึ้นมานิดนึง ก็คือจะมีเป็นชักโครก มีอะไรที่มันแบบดูดีนิดนึงนะครับผม แล้วก็จะมีแม่บ้าน มีภารโรงคอยทำความสะอาด ส่วนนักเรียนเนี่ยก็ยังต้องทำเวรอยู่ แต่ว่าทำแค่เฉพาะในห้องตอนเย็นก่อนเลิกเรียนแค่นั้นครับ พอทีนี้เป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ โรงเรียนนานาชาติก็ค่าเทอมเนี่ยเขาก็แพงอยู่เนาะ ซึ่งหน้าที่การทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าเขตพื้นที่เนี่ย รอบโรงเรียนเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของเมด ภารโรงหรือพวกพนักงานทำความสะอาดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลยไม่ต้องมีหน้าที่มาทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ พูดถึงเรื่องการร้องเพลงชาติบ้าง คือโรงเรียนวัดเนี่ย
เขาก็จะต้องมีร้องเพลงชาติสวดมนต์แผ่เมตตายืนสงบนิ่งร้องเพลงสรรเสริญร้องเพลงสดุดีร้องเพลงประจำโรงเรียนแล้วก็ต่อด้วยคุณครูมายืนอบรมรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับยืนตากแดดประมาณครึ่งชั่วโมงได้ใครทนได้ก็ทนใครทนไม่ได้ก็เป็นลมแล้วก็ไปนอนพักในห้องพยาบาลนะครับ
พอครูพูดเสร็จก็ถึงจะปล่อยเข้าห้อง แล้วก่อนที่จะเข้าห้องนะครับ พี่ประธานนักเรียนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าห้องไหนทำเขตพื้นที่สะอาดไม่สะอาด และถ้าห้องไหนนะครับเพื่อนๆทำเขตพื้นที่ไม่สะอาดเนี่ยก็จะยังไม่ได้เข้าห้องนะครับ คุณครูเนี่ยก็จะให้ไปวิ่งรอบสนามฟุตบอล กี่รอบก็ว่ากันไป แต่ละห้องก็จะไม่เท่ากัน อย่างถ้าเป็นชั้นเล็กๆเนี่ยก็เต็มที่ก็ห้ารอบ แต่ว่าถ้าเป็นชั้นที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเต็มที่ก็สิบรอบ พอวิ่งเสร็จก็ต้องกลับไปทำเขตพื้นที่ใหม่ให้สะอาด ถึงจะเข้าห้องได้ครับ แล้วคือยืนตากแดดเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็ร้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งต้องไปวิ่งรอบสนามอีกห้ารอบสิบรอบ คือโอ้โหแบบร่างกายคนเราเนอะแล้วยิ่งแบบเป็นเด็กด้วย คือบางคนทนไม่ไหวก็เป็นลม วันรุ่งเช้ามาโรงเรียนไม่ได้ เป็นไข้นอนซมอยู่บ้านเลยครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพื่อนๆ คือโรงเรียนวัดโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเลิกเรียนประมาณสามโมงครึ่งแต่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 โรงเรียนผมบ่ายสามโมงจะต้องมายืนกลางแดดอีกรอบนึง แล้วก็ฟังครูพูดอบรม สวดมนต์แผ่เมตตาอีกครึ่งชั่วโมง คือตอนเช้าแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งเนี่ยก็ว่าร้อนแล้ว นี่ตอนบ่ายบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามครึ่ง โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบโคตรร้อน แล้วเด็กเนี่ยก็ต้องยืนสะพายกระเป๋า แล้วกระเป๋าเนี่ยก็โคตรหนักเลยครับ คือแบกหนังสือไปประมาณสิบกว่าเล่มอ่ะ แล้วคือไม่สามารถวางบนพื้นได้นะครับ ถ้าวางบนพื้นเนี่ยครูก็จะดุเอาได้ หรือลงโทษได้ว่าแบบห้ามวางกระเป๋ากับพื้นมันเสียของ บางคนก็เลยเป็นลมไปเลยครับ คือถามว่าทำไปเพื่อ ฝึกระเบียบวินัย ฝึกความอดทน หรือยังไงครับ คือนี่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนประถมนะครับ ไม่ใช่ค่ายฝึกทหาร คือเยอะไปหรือเปล่า ทีนี้ตัดมาที่โรงเรียนสองภาษากันบ้างนะครับ โรงเรียนสองภาษาก็เหมือนกันครับ ก็จะต้องยืนร้องเพลงชาติ ยืนสวดมนต์แผ่เมตตา ยืนร้องเพลงสดุดี ร้องเพลงสรรเสริญ ร้องเพลงประจำโรงเรียน แต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดทุกวันเหมือนโรงเรียนวัดโรงเรียนรัฐบาลนะครับ นอกจากว่าวันไหนเนี่ยที่มีอะไรสำคัญสำคัญ ครูก็อาจจะมาพูดสักทีนึง อาทิตย์ละครั้งเต็มที่นะครับ คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที ก็คือเข้าห้องเริ่มเรียนได้เลยครับ พอมาเป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือว่าโรงเรียนนานาชาตินะครับ เขาไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะครับ ที่แบบต้องมาร้องเพลงชาติ ต้องร้องเพลงนู้นเพลงนี้ ต้องสวดมนต์ ต้องฟังครูอบรมไม่มีเลยนะครับ ก็คือพอเราไปถึงโรงเรียนเนี่ย เราก็สามารถอยู่ภายในบริเวณโรงเรียน พอถึงเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนักเรียนทุกคนก็จะไปเช็คชื่อเข้าห้องเรียนแล้วก็เริ่มเรียนได้เลยครับ โรงเรียนสองภาษากับโรงเรียนนานาชาตินะครับ คือพอถึงเวลาเลิกเรียนเนี่ย นักเรียนก็สามารถกลับบ้านได้เลย หรือว่าถ้านักเรียนคนไหนมีต้องเข้าชมรมหรืออะไรก็ไปเข้า พอเสร็จแล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องมีมายืนเข้าแถวอีกรอบ สวดมนต์ไหว้พระตากแดดฟังครูอบรมอีกรอบไม่มีนะครับ คือโรงเรียนแต่ละที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัด โรงเรียนสองภาษา หรือว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไป มันก็มีข้อเปรียบเทียบ มีกฎระเบียบที่แตกต่างกันออกไป มันอยู่ที่เราด้วยแหละครับว่าเราเนี่ยจะเลือกไปเรียนในโรงเรียนแบบไหนที่เรามีความสุขที่เหมาะกับเรา และตอบโจทย์สำหรับตัวเรามากที่สุด คือการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมในการเข้าโรงเรียนสองภาษาหรือว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องได้ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ต้องฟังพูดอ่านเขียนได้คือเราต้องไปกับเพื่อนให้ได้เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าต่อให้เรามีเงินเรามีกำลังทรัพย์เพียงพอแต่ว่าเราไม่สามารถเรียนไปกับคนอื่นได้เราก็แบบก็จะทำให้เราเรียนไม่เข้าใจเรียนไม่ได้แล้วก็ต้องออก ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะครับ ว่าเพื่อนๆจะเลือกเรียนโรงเรียนแบบไหน ให้เหมาะกับศักยภาพของตัวเรามากที่สุด คือถ้าเราเลือกที่จะเรียนแบบไหนแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปให้สุดไปให้สุดทางเลยครับ แบบเรียนให้เต็มที่เลย ใช้ชีวิตในโรงเรียนให้เต็มที่ เท่าที่ความสามารถเพื่อนๆจะนำพาไปได้นะครับ คือจะว่าไปแล้วเนี่ย ทั้งโรงเรียนวัดแล้วก็สองภาษาเนี่ย ผมก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนไปแข่งหลายๆรายการแบบเป็นของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ผมเนี่ยได้เกียรติบัตรมาหลายใบ เพราะว่าความเต็มที่ความพยายามของผมเนี่ยแหละครับ มันก็เลยนำมาซึ่งความภูมิใจให้กับผม ให้กับพ่อแม่ให้กับคุณครูให้กับโรงเรียน ก็อย่างที่ผมบอกไงครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอะไร ก็ไปให้สุดทาง แล้วเพื่อนๆก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆ และสิ่งที่ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามนะครับ ไอ้เรื่องที่แบบผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปข้องเกี่ยวเลยครับ อย่าหาทำเลยครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยมันไม่คุ้มหรอกจริงๆ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับประสบการณ์ที่ผมมาแชร์ในวันนี้ ทั้งโรงเรียนสามประเภทที่ผมเจอมา ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหน หรือว่าไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนตรงไหน ก็คอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะไปตอบ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ อะไรครับ หยุด หยุดโทรศัพท์ก่อนแม่